คนข้างหลังหัวโตเหรอทำไมเราหัวยังไม่โตเลยเออเป็นไงเราหัวโตตายไปเลยไหมล่ะหัวโต เว้ยโอ้ยรถอ้าย อุ้ยผิดก่อนผิดก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว วิ่งก่อนยิงได้ยิงนะเพื่อนแต่เรายิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ตาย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 ว้าลูกกระสุนก็มีน้อยด้วยนะในเกมเนี้ย ยิงอ้าโอ้ยผิดผิดผิดอยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> คือแบบสถานการณ์ยังไงวะเนี่ยนี่วิ่ง นี่นะคะทุกคนเราก็จะต้อง ค่อยๆ ปีนไปค่อยๆยิงน้องนะคะคืออุ้ยแสงเลเซอร์ตำรวจทุกคนถ้าเราเจอแสงเลเซอร์เนี่ยคือเรา <laughs> ทุกคน <laughs> สมน้ำหน้าทุกคนคือเราเวลาเราเจอแสงเลเซอร์แบบเนี้ยเราต้องวิ่งหนีนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมแสงเลเซอร์ตำรวจนี้แบบมันจะตามเราตลอดเลยแล้วก็ตายง่ายมาก นี่ยิงก่อนปืนนั่นอยู่ไหน